สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ ค่ะ เจอกับคุณครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ วิชาแรกของวันนะคะ ก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆทำไมถึงเป็นวิชาคณิตศาสตร์ ช่วงเช้าเด็กๆทราบไหมคะ เพราะว่าช่วงเช้าจะเป็นช่วงเวลาที่สมองปลอดโปร่งที่สุดนะคะ สมองกำลังโล่งนะคะ เพราะฉะนั้นวิชาคณิตศาสตร์ ถ้าเกิดเรียนในช่วงเช้าเด็กๆก็จะสามารถเรียนรู้ได้เต็มที่เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะครูกุ้งก็จะพาเด็กๆนะคะ ห้องคุณครูกุ้งเองนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะ 11 ถึง 20 นะคะ จากครั้งที่แล้วเด็กๆได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับจำนวนนับ 11 ถึง 20 ใช่ไหมคะนะคะ คราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของส่วนย่อยส่วนรวมกันบ้างนะคะว่ามันจะยากขึ้นไหมหรือมันจะง่ายกว่าเดิมนะคะ เด็กๆลองไปดูกันเลยเด็กๆลองมาดูสิคะลูก ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยส่วนรวมของจำนวน 9คุณครูกำลังจะบอกเด็กๆว่าในหนังสือเรียนนะลูกมันจะเริ่มจาก 1 ถึง 10 เนาะแล้วก็จะเป็น11 ถึง 20 ใช่ไหมคะแต่คราวนี้ครูกุ้งก็ขอรวบรัดเลยนะลูกนะ เอาครูก็จะสอนครั้งเดียวไปเลยนะคะ ซึ่งมันไม่ได้ยากสำหรับเด็กๆนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆสามารถรู้ส่วนรวมส่วนย่อยนะคะ จากบทเรียนครั้งก่อนๆแล้วเด็กๆเข้าใจแล้วนะลูก ตัวเลขยากขึ้นก็จะไม่ยากเลยนะคะ ถึงตัวเลขจะมากขึ้นเป็น 15 16 18 20 มันก็ไม่ยากนะลูกนะคราวนี้เด็กๆเรามาดูนะคะเด็กๆเห็นไอ้รูปร่างแบบนี้นะคะ มีก้อนวงกลมอยู่ตรงกลางแล้วมีกิ่ง ส่วนรวม ส่วนย่อยคุณครูจะทำรูปแบบนี้นะคะ ส่วนรวม ส่วนย่อย ใช่ไหมคะส่วนย่อย2ส่วน ส่วนย่อย2ส่วน กลายเป็นส่วนรวมใช่ไหมคะเด็กๆ คราวนี้เด็กๆเรามาช่วยครูกุ้งคิดหน่อยว่าเลข9เลข9เดี๋ยวครูเปิดหัวให้ก่อน1เลข9ตรงนี้ ผลรวมเป็น1ค่ะ ส่วนย่อยคือ1อีกส่วนคืออะไรคะ ถึงจะได้9 1นับต่อถึง9เลยลูก ก็คือ8นั่นเองใช่ไหมคะครูเปิดอีกส่วนหนึ่ง8นะคะครูกำลังจะบอกว่ามันสามารถสลับตำแหน่งได้นะคะ อันนี้อยู่ด้านซ้าย นี่อยู่ด้านขวาใช่ไหมลูก มันสามารถสลับตำแหน่งได้นะคะนี่เห็นไหมนะคะคราวนี้เด็กๆเรามาดูในกรอบเหลืองนะคะ เลข9เหมือนกันอีกแล้วเลข9สามารถแตกออกมาเป็นอะไรได้บ้างเอ่ยเป็นเลข2บ้าง2ตรงนี้เป็น2แปลว่าตรงนี้คืออะไรคะ ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่ง 2นับต่อถึง9เลยลูกหรืออาจจะคิดว่า2บวกอะไรได้9ก็ได้นะคะ2บวกอะไรได้9นะ2 7นะคะมันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่สลับที่ได้ไหม2 7เป็น7 2ได้ไหมได้นะคะเห็นไหม นะคะไม่ยากเลยนะคะ <coughs> ต่อไปเลข9เลข9ตัวเดิมนะลูกคุณครูยังไม่ได้เปลี่ยน เลขเลยนะคะยังเป็นเลข9เหมือนเดิมนะคะส่วนรวม ส่วนย่อย เป็น3บ้าง3กับอะไรดีเอ่ย6ใช่ไหมลูก สลับที่ได้ไหมได้นะคะ เป็น6ขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยเป็น3นะลูกนะต่อไป4ค่ะ ครูเพิ่มเสียงก่อนนะลูก ครูเพิ่มเสียงแล้ว4บ้างลูก4บวกอะไรนะได้9 4นับถึง9 4 5 6 7 8 9 5 4 5นะคะหรือ5 4ก็ได้ นะคะเด็กๆคราวนี้เดี๋ยวไปดู ความสัมพันธ์ของ10บ้างลูก ส่วนรวมคือ10คราวนี้มันจะมีรูปภาพ เห็นไหมคะคือ1 10แตกออกมาได้เป็นส่วนย่อยส่วนที่1ก็คือ1ใช่ไหมคะส่วนย่อยส่วนที่2ก็คือ9แบบนี้เด็กๆได้ไหมคะ น่าจะได้เนาะ ต่อมา10 10เหมือนกัน เป็น6กับ4ได้ไหม ได้นะคะอันนี้เป็นรูปภาพให้เด็กๆเห็นรูปภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ง่ายไหมคะ10เท่ากับ6บวก4ได้ไหม ได้แตกมาเป็น6กับ4คราวนี้ครูกุ้งมีตารางสรุปให้เด็กๆดูเนาะ ถ้าส่วนรวมเป็น10ส่วนย่อย2ส่วนจะได้0กับ10 1กับ9ก็ได้นะคะ2กับ8 3กับ7 4กับ6 5กับ5เห็นไหมคะ คราวนี้สลับตำแหน่งนะสลับ6กับ4 7กับ3 8กับ2 9กับ1แล้วก็10กับ0นะคะมันจะได้10จำนวน เลยนะคะ10รูปแบบที่เราได้นะคะ คราวนี้เด็กๆเรามาดู ความสัมพันธ์ของจำนวน11บ้างลูก เห็นไหมคะคุณครูเอาก้อนกลมๆมาปิดไว้เพื่อให้เด็กๆช่วยครูกุ้งหน่อยว่า เด็กๆจะหายังไงเอ่ยถ้าเป็น11ให้6มานะคะ ตรงนี้คืออะไรคะถึงจะได้11มีแล้วอยู่6บวกเลขอะไรนะถึงจะได้11อ้าว สไลด์มันไปเลยใช่ไหมลูก อ๋อ โอเคเมื่อกี้กุ้งไม่ได้ตั้งไว้ไม่เป็นไรนะคะเด็กๆดูหน้านี้ไปเลยไม่ยากเป็นการทวน อ่ะ9กับ2เด็กๆได้อะไรคะ ก็คือ11นั่นเองนะคะ หน้าเมื่อกี้ นะคะโอเค อันนี้ไม่ยากเนาะ มา11ชุบกุ้งคิดหน่อย11ลูก มีเลขอะไรได้อีกลูก4กับอะไรดีคะ4บวกอะไรถึงได้11นะตัวนี้คนเติมเลขอะไรดีลูก เอา4ไปในใจนับถึง11ค่ะ
7
4 5 6 7 8 9 10 11เท่าไหร่คะ
7
7นะลูกนะ คราวนี้ เอา
10 บวก 1
6บ้าง6 6นับถึง11ลูก6
7
เท่าไหร่คะ
5
5เอาเลขอะไรอีกดีนะ0บ้าง
0 บวก 11
0บวก11นะคะเห็นไหมง่ายอันนี้ง่ายนะคะ คราวนี้ เด็กๆอยากให้เป็นตัวเลขอะไรเอ่ย
10
3 <laughs> 3ค่ะ3บวกอะไรนะถึงได้11ลูกๆติ๊กตอกติ๊กตอกเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
8
8ค่ะนะคะง่ายไหมคะ
5
ง่ายนะคะไม่ยากเลย นะคะคราวนี้จำนวน11ก็คือส่วนรวม11นะคะเราสามารถแตกเป็นส่วนย่อย2ส่วนได้เลขอะไรบ้าง0กับ11 1กับ10 2กับ9 3กับ8 4กับ7 5กับ6เห็นไหมคะคราวนี้สลับตำแหน่งบ้าง6กับ5 7กับ4นะคะก็คือเอาตัวเลขด้านบนแหละลูกแค่มาสลับที่เฉยๆนะคะ8กับ3 9กับ2 10กับ1 11กับ0นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ ถ้าพูดง่ายๆคือว่าจำนวน2ตัวที่บวกกันแล้วได้11นะลูกถ้าพูดเป็นภาษานี่เข้าใจง่ายๆนะคะ โอเค คราวนี้ลองไปดูสไลด์ถัดไป ครูกุ้งมีโจทย์ให้เด็กๆดู อันนี้เป็นโจทย์ ในหนังสือเรียนเนาะ นะคะ เด็กๆคุณครูคิดว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะเพราะคุณครู7โอเค7เลขอะไรนะ9 9บวกอะไรถึงได้10
1
1 6บวกอะไรถึงได้10คะ ส่วนย่อย
3
6กับ3เป็น9นะ
4
4เห็นไหม เลขอะไรนะ มีอยู่4บวกเลขอะไรถึงได้11นะ
7
7 9บวกอะไรได้11นะ
3
3
2
2เห็นไหมลูก เห็นไหมคะเวลาคิดเลขอย่างนี้ต้อง ใจเย็นๆเร็วบางทีคิดเร็วก็ผิดก็มี นะคะต้องรอบคอบนะลูกวิชาคณิตศาสตร์ต้องฝึกความรอบคอบ บางคนทำงานช้าแต่ชัวร์แต่บางคนทำงานเร็วแต่ไม่ชัวร์คือไม่ถูก นะคะขอให้คุณครูขอแบบ เอาพอดีพอดี เร็วด้วยแล้วก็ถูกด้วย6บวกอะไรได้11ผมไม่มีใครตอบครูเลย5ต่อไปเลข9บ้าง4บวกอะไรได้9นะ
5
5โอเค9บวกอะไรได้9นะ 0 6บวกอะไรได้9นะ
0 4
6บวกอะไรได้9นะ 3เห็นไหมคะ
3
โอเคอ้าวคราวนี้เรามาดูจำนวน14บ้าง เลขเริ่มเยอะขึ้นแต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว เราแค่นับต่อ นะคะลูกเราแค่ ส่วนรวมกำหนดให้มา14ใช่ไหมคะมีส่วนย่อย8ทำยังไงดีคะเด็กๆถ้าเกิดเจอโจทย์แบบนี้ เขากำหนดส่วนย่อยมาให้ส่วนหนึ่งละเราจะหาอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเวลาเราเรียนโจทย์ปัญหาการลบมาแล้วเราก็เอา14ตั้งลบ8ใช่ไหมคะ เอาส่วนรวมตั้งลบอีกส่วนย่อยส่วนหนึ่งแล้วก็หาจำนวน ที่คุณครูปิดไว้นี่ได้เลยนะลูกนะ8นับถึง14ค่ะ8 9 10 11 12 13 14เป็น6คราวนี้เป็น13ค่ะ13บวกอะไรถึงได้14 13บวกอะไรได้14คะนิชา
1
1โอเค12บวกอะไรได้14นะ เอา12ไว้ในใจนับถึง14ลูก12
2 10
13 14 2 14บวกอะไรได้14นะ14บวก0คราวนี้คุณครูมีตัวเลขด้านหลังมาให้ก็ไม่ต้องคิดยากลูกเหมือนเดิมหลักการคิดก็หลักการคิดเหมือนเดิมนะคะ14ลบ5ก็คือเอา5ไว้ในใจนับถึง14ลูก9
3 14
14ลบ4ค่ะ14ลบ4ค่ะเอา4ไว้ในใจนับถึง14ก็คือ10นะลูกนะ14 14กับ7ลูก ก็คือ7เนาะ14ลบ11ค่ะ เท่าไหร่ลูก เอา11ไว้ในใจนับถึง14เลยค่ะ ก็คือ3 11 12 13 14นะคะ ไม่ยากนะลูกนะไม่ยากนะคะ โอเคต่อไป15บ้าง ตัวเลขเริ่มจะเยอะขึ้นนะคะมีแบบฝึกหัดท้าย มีแบบฝึกหัดในเล่มนะคะเด็กๆต้องดูแล้วก็ทำความเข้าใจเนาะ นะคะส่วนคนไหนทำได้แล้วก็ ทำแบบฝึกหัดได้เลยนะลูกนะส่วนคนไหนยังไม่เข้าใจก็ดูครูกุ้งก่อนแล้วกันเนาะ มี15จำนวน15ทั้งหมดเลยเป็นส่วนรวมทั้งหมดเลย คราวนี้ส่วนย่อยที่ครูกำหนดให้คือ7หาอีกส่วนหนึ่งลูก เอา7ไว้ในใจนับถึง15ลูก8 1นับถึง15ค่ะ14มีอยู่2ค่ะนับถึง15ค่ะ13นะคะ มีอยู่0โบเบเลยนับถึง15ค่ะ15ส่วนรวมคือ15ส่วนย่อยคือ6ลูกเอา6ไว้ในใจนับถึง15 9นะคะ เอาส่วนย่อย5นับถึง15 10ลบ5เอา15มาลบ8ลูกเอา8เอา8ไว้ในใจนับถึง15ค่ะ12ไว้ในใจนับถึง15ค่ะ3เด็กคนไหนยังไม่เข้าใจนะคะสามารถ ถามผู้ปกครองเพิ่มเติมได้นะคะก็คือเป็นการลบเลขนะหลักการคือเอามาลบเลข โอเค16มีอยู่8ค่ะนับถึง16ลูก8มีอยู่1นับถึง16ค่ะ15มีอยู่2นับถึง16ค่ะ14นะลูกนะนี่เห็นไหมคะ มี16ค่ะ ส่วนรวมคือ16ลูกส่วนย่อยคือ0เลย0บวกอะไรได้16คะ16เอา16ลบ9ค่ะ เอา9ไว้ในใจนับถึง16นะคะ ก็คือ7เอา10ไว้ในใจนับถึง6ค่ะ นับถึง16ลูก6นะคะ เอา3ไว้ในใจนับถึง13ค่ะนับถึง16ค่ะ โอเค เก่งมากเลย คราวนี้เราไปดู20 20แล้วนะ จากตัวเลขน้อยๆคราวนี้จะเป็นตัวเลข20แล้ว นะคะ20ไม่ยากนะคะ มีอยู่19ค่ะ นับถึง20ค่ะ
หนึ่ง
เร็วหนึ่งมาช่วยครูกุ้งคิดหน่อยเร็ว มีอยู่15นับถึง20ค่ะเลขที่หายไปคืออะไรคะ
ห้า
อะไรคะตอบเลย20 0มีอยู่18ค่ะ
ศูนย์ สอง
2โอเค อะไรคะ 10โอเค
10
โอ้โหบางคน เอาใช้นิ้วมือนับแล้วโอ้โหใช้นิ้วพ่อนิ้วแม่ช่วยกันนับเร็ว อะไรดีคะ17ต้องยืมนิ้วมือคุณพ่อคุณแม่ไหมไม่ต้องเด็กๆก็ใช้การ
ไม่ทัน
ขีดในกระดาษก็ได้3 4ขีดในกระดาษ4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20มันจะได้17นะลูกนะ ขีดในกระดาษนะคะไม่ต้องไปยืมมือคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะลูกเอาขีดลงในกระดาษนะคะ
ถ้าเป็น100มันต้องใช้
100ต้องใช้วิธีอื่นเลยค่ะไม่ใช้วิธีนับนิ้วไม่ได้นะเกิดเป็น100นะคะ ใช้นิ้วเท้าก็ไม่ได้นะลูก นะคะ ต้องใช้การขีดนะคะถ้าเกิดเป็นตัวเลขเยอะก็จะใช้อีกวิธีนึงเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เรียนนะคะ เป็นการทดอะไรเป็นนะคะโอเค อันนี้คือ16นะลูกนะ คราวนี้แบบฝึกหัดนะคะ ก่อนจะเป็นแบบฝึกหัดสรุปก่อน ความสัมพันธ์ของจำนวนส่วนย่อยส่วนรวมนะคะเป็นการเขียนจำนวนในรูปของจำนวน2จำนวนเนาะ จากแบบนี้เด็กๆเข้าใจนะคะไม่ยากนะ มีอยู่7นะคะ2กับ5เป็น ส่วนรวมของ7โอเคไหมคะ2และ5เป็นส่วนรวมของ7นะคะ หรือจะพูดง่ายๆว่า7มีส่วนย่อยคือ2กับ5ก็ได้นะคะ คุณครูจะใช้มือช่วย โอเคต่อไป งานในวันนี้ ให้เด็กๆทำคณิตศาสตร์นะคะหน้า118กับ119นะคะ หน้า118กับ119นะลูก นะคะ ไม่ยากนะคะมันเป็นตารางส่วนย่อยส่วนรวมนะลูกนะไม่ยากนะคะคุณครูกุ้งพาทำแล้ว ในคลิปนะคะเด็กๆสามารถย้อนดูได้เลยนะคะ งานในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูกๆนะคะไม่ยากนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ